ก็มีข่าวเร็วๆนี้นะครับว่ามีผู้ใช้รถ EV ขับรถไปเกยฟุตบาททำให้ครูดกับกล่องแบตเตอรี่ที่อยู่ใต้ท้องรถค่าซ่อมเนี่ย600,000 อันนี้คือภัยเงียบผู้ใช้รถ EV เนี่ยจะต้องศึกษาก่อนที่จะซื้อรถ ไม่ใช่แค่นั้นนะใน สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการรายงานแล้วว่าการใช้ Auto Pilot เนี่ยก็อาจจะทำให้ เกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยผู้ที่ขับรถยนต์ EV คือรถเนี่ยจะเงียบมากแล้วก็จะมีพลัง มากคือสามารถเร่งเครื่องตั้งแต่0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในแค่2วินาทีเท่านั้นก็คืออุบัติเหตุเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจาก Auto Pilot ด้วยที่ร้ายแรงรุนแรงส่วนใหญ่ก็มาจากรถ Tesla ทั้งนั้นในสหรัฐอเมริกาก็มีงานวิจัยออกมาละเกิดอุบัติเหตุ293 ครั้งเนี่ย มาจาก Tesla ตัว Tesla เองเนี่ยก็จะมาเปิดโชว์รูมในเมืองไทยมีการเพิ่มทุนเป็น253ล้านจาก3ล้าน ในสิ้นเดือนพฤศจิกาแล้วก็มี การตั้งโชว์รูมและจะตั้งโชว์รูมภายในเดือนธันวาคมนี้ ที่สยามพารากอนแต่ก็มีคลิปไวรัลของ Tesla จากจีนที่หนึ่งก็คือคนที่ใช้ Auto Pilot เนี่ยเหมือนกับขับรถจรวดเลยเวลาเร่งเครื่องเกือบ200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าการชนเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุที่ร้ายแรงกว่ารถสันดาปทั่วไปเพราะว่า 1 ด้วยน้ำหนักที่มากกว่านะครับ ยกตัวอย่างอย่างรถฮัมเมอร์น้ำหนักแค่แบตเตอรี่นี่หนักถึง4ตัน มากกว่า Honda ทั้งคันเกือบ4เท่า ส่วนประกอบหลักๆก็คือแบตเตอรี่ถ้ามีความเสียหายในแบตเตอรี่ช่วงใต้ท้องรถเนี่ย ก็ทำให้รถยนต์ มีความเสียหายมากสูญเสียทั้งคันเลยซื้อคันใหม่ไปเลยถ้าเสียหายอย่างเคสของคนผู้ใช้รถ คนไทยท่านหนึ่งเนี่ย คือมีแค่รอยครูดก็ต้องเหมือนกับซื้อรถคันใหม่ไปเลยซ่อมก็ยากแล้ว ต้องดูถนนสภาพถนนของเมืองไทยด้วยอย่างขับในกลางเมืองเนี่ยมีแผ่นเหล็ก ก็ไม่ได้นะเพราะว่าส่วนใหญ่แบตเตอรี่เนี่ยเป็นลิเธียมไอออน คือถ้าแล่นผ่านแผ่นเหล็กเนี่ยก็อาจจะทำปฏิกิริยากับแผ่นเหล็กก็ได้เป็น แรงสนามแม่เหล็กการซ่อมถนนบ่อยๆเนี่ยใน อย่างเส้นเพชรบุรี สุขุมวิทอะไรอย่างนี้เวลาขับรถ EV เนี่ยมันก็เหมือนกับ มี ระเบิด อยู่ ในบ้านก็คือตัวแบตเตอรี่เนี่ยเป็นประจุไฟฟ้าเหมือนเราขนหม้อแปลงไฟฟ้านั่นแหละตัวอย่างก็เคยมีมาแล้วของเมืองไทยเนี่ยรถ Charger ที่เป็น Porsche Panamera ก็คือชาร์จไฟไว้ในบ้านแล้วก็ระเบิด คือต้องใช้อุปกรณ์ที่ ใช้สำหรับชาร์จไฟเท่านั้น อุบัติเหตุหลักๆของ EV เนี่ยในเมื่อเครื่องยนต์มันเงียบมาก มันนิ่มมาก การขับระยะไกลๆบางทีก็อาจจะหลับใน ได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าง เจ้าตลาดอย่างพวก Tesla อะไรอย่างนี้เขาก็พัฒนาระบบ Auto Pilot แต่ Auto Pilot บางที คือมันก็เป็นเหมือนซอฟต์แวร์ malfunction มันก็ทำให้ เกิดอุบัติเหตุได้ร้ายแรงกว่า สถิติที่น่าสนใจของรถไฟฟ้าก็คือ อัตราการเกิดอุบัติเหตุจาก Auto Pilot เนี่ย Tesla เนี่ยเกิดบ่อยที่สุดในทุกยี่ห้อ ก็คือ เกิด 273 ครั้งเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นนะยังรวมกันไม่ถึง100 ครั้งเลย คือมันก็มีงานวิจัยนะที่น่าสนใจว่า รถ EV จริงเนี่ยก็ไม่ได้ดีต่อสภาพแวดล้อมมาก เพราะว่า คือเราต้องใช้ไฟฟ้ามากขึ้นถูกไหมการผลิตไฟฟ้าเนี่ยบางทีมันช่วงนี้มันก็กลายเป็นฟอสซิลยังต้องใช้ถ่านหินอยู่เลย คือในเมื่อน้ำมันขาดแคลนคือมันก็กลับกันน่ะคือแทนที่รถยนต์จะออกมา ปล่อยก๊าซกลายเป็นเวลาชาร์จอยู่ในบ้าน คือเราต้องใช้พลังงานไฟฟ้ามากขึ้น ตอนนี้ต้นทุนในการใช้ไฟฟ้าก็ยังแพงอยู่ อย่างสมมุติว่าคุณมีเพื่อนบ้านใช่ไหมเปลี่ยนรถเป็นรถไฟฟ้า แล้วคุณมั่นใจได้แค่ไหนว่าเขา เปลี่ยนอุปกรณ์ ใช้อุปกรณ์สำหรับชาร์จเป็นรถไฟฟ้า มันก็มีการระเบิดมาแล้วหลายครั้ง คือแค่ถ้าชาร์จปลั๊กไฟเปลี่ยนแค่หัวธรรมดา มันหม้อแปลงมันไม่สามารถรองรับได้ เราไม่ใช่แค่นั้น รถ EV เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะ ไฟไหม้สูงกว่ารถยนต์สันดาปทั่วไปด้วย เพราะว่าเรื่องปัญหาแบตเตอรี่ คือน่าจะใช้ได้ไม่เกิน 5 ปี แล้วก็แบบพอแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมเนี่ย ก็จะ ประจุได้น้อยลง คือถ้าใช้ประจุได้น้อยลงเนี่ยก็ต้องใช้เวลาชาร์จนานขึ้น เหมือนกับโทรศัพท์มือถือที่เราใช้เนี่ยถูกไหมเหมือนกับมือถือเนี่ยใช้ 2-3 ปีแล้วแบตก็เสื่อม พอแบตเสื่อมเนี่ย มันก็เกิดติดไฟง่าย ความร้อนสูงมากเกินไป โอกาสที่จะมีความร้อนสูงอีก ก็อันนี้อ้างจากสถิติของ EV ในจีนนะครับ ในปี 2018 เนี่ยมี 1.2 ล้านคัน แล้วก็มีบันทึกไว้ว่า 40 คันเนี่ยเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ เกิดไฟไหม้ 1 ต่อ 30,000 คัน เรื่องความทนทานด้วย การ บริษัท EV หลายคันเนี่ยก็มีความสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ล่าสุดก็มีค่ายหนึ่งที่ให้ระยะเวลาประกันแบตเตอรี่บางเจ้าก็ประกัน 8 ปี หรือว่าระยะทาง 150,000 กิโลอะไรอย่างนี้ อาจจะไม่เหมือนกับรถสันดาปทั่วๆไปบางคันอย่างผมใช้รถญี่ปุ่น สามารถใช้ได้เป็น 10 ปีเลย 10 ปี 20 ปีด้วยถ้าบำรุงรักษาดีๆ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แต่ของ EV นี่คือไม่ อุบัติเหตุนะมันมีอยู่แล้วคืออย่าไปคาดว่ามันไม่มีแต่ จะต้องเตรียมตัวรับมือกับมันยังไง อันนี้สำคัญกว่าคือการใช้กล้องเนี่ยมันคนไม่ปฏิบัติตามจะให้ทำยังไงต่อให้เขียนป้ายติดไว้คือการปรับการ บังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันต้องเด็ดขาดเลยต้องคิดใหม่หมดทั้งระบบเลยเรื่องปัญหารถเรื่องใบขับขี่ เรื่องการฝ่าฝืนกฎ คืออีกหน่อยเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนเลยว่า จะต้องมีคนขับเร็วมากเกินที่อัตรากฎหมายกำหนดโดยเฉพาะเนี่ยถ้าลองไปดูทางด่วนแน่นอนลองดูพวกมอเตอร์เวย์จะเริ่มเห็นมากขึ้นเรื่อยๆคนใช้รถใช้ถนนนี้ ในเมืองไทยนี่ก็ต้องระวังมากขึ้น ของไทยนี่อาจจะกระแสตอบรับดีเพราะว่าเริ่มเห็นยอดจองโดยเฉพาะแบรนด์หลักๆอย่าง Tesla เนี่ยก็จะมาเปิดตัวที่เมืองไทยที่สยามพารากอน ในเดือนธันวาคมนี้แหละ ก็เห็นเขาจดทะเบียนตอนแรกก็เพิ่มมาเป็น3ล้าน พอสิ้นเดือนพฤศจิกาก็เพิ่มเป็น253ล้านก็แน่นอนคิดว่าน่าจะทำตลาดใหญ่ในเมืองไทยต้นทุนของ Tesla ในการ บำรุงรักษานะครับจากของ JD Power นะครับก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณเกือบๆ 1,000 เหรียญ832 เหรียญต่อปีถ้าเป็นโมเดล S เนี่ยก็คือเฉลี่ยแล้วประมาณ 2,100 US ดอลลาร์ต่อปี ก็เฉลี่ยประมาณ 60,000 กว่าถ้าเป็นโมเดล X เนี่ยประมาณ 2,400 เหรียญก็คือเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ประมาณ 80,000 ต่อปีซึ่งก็สูงกว่ารถยนต์ทั่วไปแน่นอนรถยนต์ทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นรถยนต์สันดาปเนี่ยการบำรุงรักษาเนี่ยมันจะแค่น้ำมันเครื่องเนี่ยก็ถูกกว่าเยอะอยู่แล้วแต่ของ Tesla เนี่ยก็คือต้องบำรุงแบตเตอรี่คือการเติมประจุไฟหลายๆเรื่องค่าไฟฟ้านี่อาจจะแพงกว่าแน่นอนเพื่อให้พลังงานจริงๆตอนนี้คือไฟฟ้าก็คือใช้น้ำมันนั่นแหละใช้น้ำมันแล้วก็ใช้ถ่านหินซึ่งในช่วงสงครามยูเครนแน่นอนพลังงานเนี่ยแน่นอนแพงกว่าอยู่แล้วเฉลี่ยน่าจะเดือนละหลายหมื่นอยู่ที่การวิ่ง อย่างกกพ.เนี่ยก็ขึ้นปรับค่า FT ของไฟฟ้าเนี่ยงวดใหม่ในปี 66 เนี่ย ทำให้ค่าไฟเฉลี่ยที่ประชาชนต้องจ่ายจาก 4.72 บาทต่อหน่วยเนี่ย เป็น 5.70 และ 6.03 บาทต่อหน่วย ซึ่งจะเป็นสถิติสูงสุดเนี่ยของกกพ.คือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยเพิ่งจะขึ้นค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติ